ครับผม อันนี้นอกเรื่องนอกราวนะครับ มาพานักศึกษา ทีมช่างเจาะมืออาชีพนะครับ พาออกมาหลายงานแล้ว วันนี้มาทำงานเจาะสำรวจดินที่ ลพบุรีนะครับ ภายในศูนย์ทหารบกที่นี่ เป็นถ้าผมจำไม่ผิดชื่อสป5นะครับ เกี่ยวกับกองพัน สร้างไอซ่อมเครื่องบินนะครับ ผมจำชื่อจริงๆไม่ได้นะครับ ขอ ประทานอภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาดูทีมเจาะมีเด็กใหม่1คนนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ safety หลุดออกจากหัวหมดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะถึง 6 เมตรนะครับ ดินแข็งมากเนาะ สำคัญมาลองปั๊มใหม่ครับ เป็นปั๊มน้ำโคลน ปกติก็เป็นปั๊มชักธรรมดานะครับ เมื่อก่อนเราใช้ก็เป็นปั๊ม แรงเหวี่ยงปั๊มหอยโข่งนะในการเจาะมันก็เจาะตอนแรกก็ดีครับตื้นๆดี แต่พอลึกๆเข้าไปเนี่ยมันไม่ไหวนะครับ มันดันไม่สู้แรงดันไม่ไหวเพราะรูการเจาะมันเล็ก นี้เราก็เปลี่ยนใหม่นะเป็นปั๊มน้ำโคลนที่เป็นปั๊มน้ำโคลนที่ หาซื้อได้ท้องตลาดอันนี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่สุดที่หาได้ในบ้านเรานะครับ เพราะว่าเราก็สนใจเรื่องของการ service เพราะว่าไอ้ปั๊มน้ำโคลนเนี่ยมันสึกหรอสูง เข้ามาดูนะครับ อันนี้ก็สดๆเลยไม่มีไม้กันสั่นไม่มีอะไรทุกอย่างด้วยนะ เข้ามาดูนะครับ ปั๊มน้ำโคลนนี่ซื้อมาเป็นปั๊ม4 นิ้วนะครับ ราคาเกือบหมื่นนะครับ แล้วก็มีเครื่องจีนละ ไอ้ไซส์ 6.5 แรงนะครับมาพ่วงกันเห็นไหมครับ รอบทำงานช้าๆ นะครับ รอบทำงานก็ช้าๆไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เหมือนกับปั๊มหอยโข่งที่ต้องอัดแบบ เต็มรอบนะครับ เพื่อให้น้ำออกนะครับ แต่ผมอย่ามองเรื่อง safety นะครับ ไม่มีนะ ทีนี้มาดูนะครับดูจังหวะดูรอบนะครับ มาดูลูกโป่ง นะครับ รอบเดินมาเบานะครับพาเรื่อยๆนะครับ ปริมาณน้ำก็ไล่ตะกอนได้ดีนะครับ ถ้าเกิดใครเจาะบ่อบาดาลตามทุ่งนาก็เอาไปใช้ได้นะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับนี่ตกยังไงงานนี้งานแรกนะครับ ก็ ทำช่องทำแท่นให้นะ ไซส์นะครับเป็นปั๊ม4 นิ้วนะครับ นะเป็นปั๊ม3 นิ้วผู้ผิดนะครับ เข้า3ออกนะครับเราใช้ท่อดูด2 นิ้ว เพื่อ เนี่ยประหยัดของเรามีอยู่แล้วนะครับก็ใช้ท่อรถนะครับ แล้วก็ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ 35,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับคุณจะรู้ว่า ต่อ1 นาทีได้เท่าไหร่ก็เอา60ไปหารนะครับ60ไปหารก็จะได้อยู่ประมาณสัก เท่าไหร่6 6 6 36นะครับ ก็เกือบประมาณ500กว่าลิตรต่อ นาทีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเรา เจาะคันนี้ไม่ถึงนะครับ ไม่น่าจะถึงเพราะรอบมันเดินเบานะครับดูปริมาณน้ำนะครับ น้ำโคลนขึ้นดีนะ น้ำโคลนขึ้นดีนะครับ ดู driller เราก่อน ใช้ได้ครับใช้ได้ น้ำโคลนก็ ตีไปเรื่อยๆนะวันนี้ไบโดไฮไม่ได้ใช้นะครับเจาะน้ำใสก่อนแล้วพยายามวนแล้วก็ดูตะกอนดีๆนะครับ ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเกิดใครจะทำการเจาะน้ำบาดาลนะครับ ที่ต้องการปั๊มน้ำโคลนมาใช้งานนะครับ อาจจะเปลี่ยน power plant ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนไอ้เครื่องยนต์เนี่ยให้ใช้เครื่องใหญ่ขึ้นนะครับ อาจจะซื้อสัก3ตัวนะครับ3ตัวก็ราคาก็ประมาณ 30,000 นะครับ เอามาพ่วงกันนะรับรองไปเจาะรูขนาด 10 นิ้วนะครับ สบายนะครับ flow rate ได้ที่ก้านเจาะ278เนาะได้อยู่นะครับ ก็ทำงานเบาๆไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราไม่ได้เจาะบาดาลเนาะเราเจาะเป็น test เส้นดินนะครับ เดี๋ยวสุดระดับดินแล้วก็ทำการตอก SPT นะครับ อันนี้ลูกตุ้มตอก SPT ตุ้มนี้หนัก 63.5 กิโลกรัมนะครับเป็นเหล็กตันๆนะครับแต่เราตอกแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ความสูง 30 นิ้วแล้วก็ปล่อยตกอิสระนะครับ แต่ก็อิสระก็จะมีเชือกรั้งอยู่ดีนะครับ ก็จะมีการปรับแก้ค่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม รอบเดินดีมากครับประหยัดน้ำมันขึ้นมากเลยนะครับ อะไรนะครับ search ดูได้นะเป็น Lazada ก็มีขายนะครับ ลูกสูบลูกหนึ่งประมาณ ผมจำตัวเลขไม่ได้200ถึง500 บาทนะครับซีลยางอะไหล่วาล์ววงวาล์วอะไรก็มีข้างในหมดนะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะ ปอกนะครับปอกอยู่ประมาณ800ปอกทองเหลืองนะครับ ซื้อ spare ไว้เลยครับ พังเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนนะครับ ผมว่ามีอย่างนี้สัก3เครื่องสบายเลยนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ